ไปเดี๋ยวเราเดินไป ทางนี้เป็นซอยสุกรเนี่ย ซอยสุกรทุกคนเคยเดิน ก็จะรู้เลยว่า มีอาหารอร่อยมาก ซอยสุกรเนี่ย แต่ก็ต้องเป็นเวลา ถ้าเป็นเวลา แอดมินไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยถนัดนะครับ ว่าร้านไหนมีอาหารอร่อย ไม่อร่อย เดี๋ยวเราเดินไป จนถึงตรงแยกตรงหัวลำโพงดีกว่านะ อืม นี่ครับดู ดูบรรยากาศ โอ้โหรถติดมากเลยเยาวราช อืม อืม เดินดูไปเรื่อย ข้างหน้านี่มันจะเป็นแยก อันนี้เป็นซอยสุกรหนึ่งนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีนี่ครับมีของขายมีอะไรเยอะแยะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ไปถึงแยกหัวลำโพงแล้ว ฟ้าก็ครึ้มๆแล้วครับ เหมือนฝนจะตก นี่มีรถเมล์สายห้าสามด้วย นะครับ โอ้ ขอบคุณครับ น้องจะแจกอะไรไม่รู้ นี่ครับถนนเส้นนี้คือถนนที่เราเดินมามิตรภาพไทยจีนนะครับ ก็มาถึงแยกถนนพระรามสี่นะครับ ตามป้ายตรงไปก็สามย่าน เลี้ยวขวาก็สี่พระยาเจริญกรุง <coughs> นี่ โอ้ มากันลืมเลย นี่ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนน เราต้องระวังรถนิดนึง ต้องรอสัญญาณไฟเปล่าเอ่ย ไฟใช่ไหม ขอโทษที <laughs> วิ่งข้ามมาเลยครับ นี่ครับ